เท่าไหร่วะ มันจะมีเรื่องหนึ่งอยู่อะ เออ ที่แบบเพื่อนกูเล่นเป็นคอนนี่อะ ตอนที่มันยังไม่ได้คอนนี่อะ มันก็แบบโปรไฟล์กิทเทนนะ พอมันได้คอนนี่ทันใดนี่แหละครับทุกคน มันเปลี่ยนเป็นคอนนี่แล้ว ซึ่งผมละรู้สึกแบบเหมือนรู้สึกแบบ หล่อนกิเหมือนแบบรู้สึกกลัวคอนนี่มากกว่ากิทเทนนะ ก็คือคอนนี่แบบตอนผมเข้าเริ่มตอนผมเพิ่งเข้าเกมแบบเพราะเพื่อนเชิญใช่ปะนั่นแหละ แล้วผมแบบกำลังจะเดินไปใช่ปะแต่บังเอิญบังเอิญเจอคอนนี่ ซึ่งผมก็แบบเกือบเป็นลมอ่ะเออเกือบเป็นลมตายอ่ะเออ แล้วแบบผมก็เออ ไม่ได้สนใจอะไรหรอก เพราะว่า เออมันไม่ขึ้นชื่อไง ก็เลยแบบไม่รู้ว่าอันนี้เพื่อนกูเหรอ แล้วแบบยังไงอ่ะ พอผมอยู่หน้าผมดูหน้าวันของแอทโทใช่ปะเพื่อนก็บอกว่า เออจะเป็นคอนนี่ตลอดไป แล้วผมก็บอกไปว่า เออทำไมต้องเป็นคอนนี่ แล้วผมอ่ะเกือบเป็นลมเลยอ่ะ แล้วผมก็ถาม แล้วน้องผมก็บอกว่าทำไมชื่อเพื่อนพี่อ่ะ ไม่เหมือนไม่มีชื่ออะแล้วผมก็แบบงงไปเลยอ่ะ แล้วเพื่อนก็บอกว่าแกโร่แล้วผมก็บอกว่า แล้วผมก็พิมพ์จุดๆแต่ว่าผมเขียนวงเล็บด้วย วงเล็บก็คือ วงเล็บผมก็คือ เออวงเล็บผมก็คือ ใช่เพื่อนกูไหมวะ แล้วแบบเขาก็บอกว่าใช่แน่นอน แล้วแบบผมรู้สึกแอบเสียวหลังคอนนี่มากกว่านะ มันแบบคอนนี่แบบ คอนนี่มันแบบเหมือนผีตานีอะแต่ว่ามันตัวสีฟ้าไง ก็เลยแบบ ผมรู้นะว่าคอนนี่ธรรมดา เอ้ยธรรมดามาจากก็คือ เออ จากเรื่องอะไรวะจำไม่ได้แล้ว เพราะผมดูมันเป็นเดือนแล้ว เออ มันก็แบบมีเรื่องประมาณนั้นแหละ มันก็เป็นเรื่องแบบเรื่อง เออ เรื่องแบบนั้นแหละ ซึ่งมันเป็นเรื่องล่าสุดอะนั่นแหละคือแบบประเด็นอะคือ เออ เฮ้ย ก็คือประเด็นอะมันแบบยังไงอะแบบประเด็นคือผมไม่ค่อยชอบคอนนี่เท่าไหร่นะ มันเหมือนแบบผีตานีอะเออ มันคล้ายผีตานีอะเออ แล้วใครเอาไปบันดาลไปใจกับคอนนี่วะ คือถามจริงเลยอะอุ้ยคอนโม คือเอาจริงนะ คือแบบ มันได้ดันมาจากใครวะ ถามจริงเถอะ กูยิ่งหลอนคอนนี่เลย ก็คือ เออ เรื่องที่แบบมันเป็นเรื่องแบบส่วนตัวของผมบางทีที่จริงผมรู้แล้วแหละ ซึ่งน้องผมอะฉายาอะไรรู้ไหมน้องผมอะฉายาลูลี่ว่าอาอียานีซึ่งน้องผมเหมือนแบบผมมากเป๊ะๆเลย แล้วส่วนผมกับเพื่อนผม เขียนคำหลังด้วยว่ากอเอเฮ้ยเฮ้ยสัตว์มันรู้ได้ไงวะ คือเอาจริงนะปกติผมจะติดสนิทกับเพื่อนนะคะทุกคนเพื่อนคนเดียวเนี่ยแหละ ก็เออเพื่อนคนที่แบบ เออแบบ คนที่แบบยังไงว่าแบบ ยังไงอ่ะ เออแบบ ก็เป็นแบบนั้นแหละ ก็เป็นตามแบบปกติอะไรอย่างเงี้ยไงก็เลยแบบ <coughs> ช่วงนี้กูเริ่มเป็นหวัดขึ้น เป็นหวัดละ เริ่มเป็นหวัดขึ้น ก็เนื่องจากอะไรไม่รู้ น่าจะเรื่องจากกรีดลั่นบ้านหรือเปล่า <laughs> นึกสภาพได้เลย ว่าตัวเองกรีดลั่นบ้านเยอะแค่ไหน ก็คือแบบยังไงอ่ะ เออ ช่วงนี้เริ่มเจ็บคอไม่มีน้ำแดกแล้ว ก็แบบยังไงอ่ะคือไม่ได้เป็นเรื่องแบบเรื่องที่แบบ ทำให้ผมงงอ่ะเขาเป็นคอนนี่ตอนที่เขายังไม่ได้คอนนี่ใช่ปะเขาติดกิตเทนเว้ยตอนที่เขาไม่ได้เป็นคอนนี่อ่ะเขาติดกิตเทน พอหลังๆได้กิตเทนปุ๊บมันเป็นกิตเทนด่วนเลยซึ่งผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกิตไอ คอนนี่มากเท่าไหร่นะแต่ว่าบางทีก็ชอบคอนนี่บางทีก็ไม่ชอบนะแบบคอนนี่มันเหมือนผีเกินอ่ะแบบผีตัวสีฟ้าน่ะ แต่ดีนะมันไม่มี skin ของคอนนี่อ่ะถ้ามี skin ของคอนนี่กูยิ่งช็อกเลย ก็คือแบบยังไงอ่ะคือการเล่นตอนตัวละครที่ผมเล่นแรกๆอ่ะผมจะอาจจะติดใจตัวละครตอนเล่นแรกๆผมติดใจบล็อกเทนมากเพราะมันเป็นสายปั่นอ่ะตอนผมเล่นเดี่ยวๆอ่ะผมเล่นบล็อกเทนผมตายพวกว้ายตกใจ ตอนช่วงตายตอนชั้นช่วง5 ถึง 6น่าจะเกือบ10ชั้นอ่ะเกือบถึง10ชั้นอ่ะตอนผมเล่นบล็อกเทนอ่ะผมเล่นจนเกือบตาย10ชั้นอ่ะ เกือบตาย10ชั้นเลย ใช่ผมเกือบตายก่อนถึงจะ10ชั้นอ่ะน่าจะชั้นใกล้เคียงกับ10ชั้นมากกว่าเฮ้ยคอนโมเห็นอะไรกันนักกันหนาวะอุ้ยคนกำลังเล่าเรื่องอยู่เลย มาแย่งซีนอีกแล้วอุ้ย ก็คือมันเป็นเรื่องแบบนั้นแหละ เรื่องที่แบบยังไงอ่ะแบบมันเป็นเรื่องแบบนั้นแหละ มันก็คือแบบเรื่องจริงอะไรเงี้ยไงก็เลยแบบ ยังไงวะแบบอุ๊ยชิโป้แม่งมาเห็นอะไรตอนนี้วะ ก็คือ มันจะเป็นเรื่องแบบนั้นแหละ แล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งตอนที่ผมไม่ได้เล่นกับเขาเขาเชิญกูแบบเชิญกูเอาเชิญเอาอ่ะเชิญเอาแบบแม่งเชิญจนกูจะรำคาญอ่ะคิดดู แบบรำคาญแบบว่ารำคาญจนหัวตัวเองปวดอ่ะแบบปวดไปง่ายดายเลยอ่ะ ก็ว่างั้นนะเพราะแบบ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแบบคนมากวนไง เฮ้ยไม่เห็นได้ไงอ่ะขนาดเกือบเห็นแล้วนะ อือหือบอกแล้วทวิตเต็ดคือ AI แต่ว่ามันฉลาดอยู่อย่างหนึ่ง มันชอบเดินลงแถวเราได้ไงมันรู้ได้ไงว่าเราจะมาทางนี้ก็คือแบบ มันทวิตเต็ดอะเขาอาจจะรู้ตำแหน่งผม แต่ว่าคนอื่นมันไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ซึ่งผมเป็นคนรำคาญทวิตเต็ดมากอะ รำคาญทวิตเต็ดอย่างมากเลย เช่นผมจะรำคาญทวิตเต็ดอย่างมากก็คือ1ฟิน2กิกกี้แล้วก็3เลยนะ3โรเจอร์4อะไรนะ4วี4วี5เชลลี่เพราะแบบเชลลี่มันแบบมันทำให้เราปั่นช้าขึ้นอ่ะ 50% 6 6อะไรนะคิดก่อน6คอนนี่เลยมันสิงอยู่ในตู้แต่ว่าผมไม่ได้ค่อยชอบมันที่ไม่สิงนะแต่ว่าตอนสิงนี่แหละผมไม่ยิ่งไม่ชอบเลยคืออาจจะสังเกตง่ายๆเนี่ยไอ้บนอันเนี้ยมันจะมีไอ้ฟ้าๆนะแค่มีไอ้ฟ้าๆตรงเนี้ยแสดงว่าคอนนี่อยู่6น่าจะมีแค่นี้เนาะ6 6คอนนี่นั่นแหละโอ้ยคอนโมเอ้ย มาเลยตอนเจอเนี่ยโอ้ยกูจะปวดหัว ตอนนั้นกูปวดหัวเรื่องเพื่อนเชิญ อันนี้กูจะปวดหัวกับมึงอีกนี่ คอสโมผมไม่ค่อยรำคาญเท่าไหร่มา มันก็อยู่ระดับ common อะเออ โรเจอร์อะผมยิ่งโกรธมากเลยอะแบบ มันยังไงแบบเราผมหยิบแบบโดยไม่มองสาหัสอะไรเลยอะแบบตัวเองไล่ไอ้ Twisted อยู่ แล้วตัวเองเผลอหยิบอันของปลอมปุ๊บยิ่งหนักเลย ไม่ได้หัวร้อนโรเจอร์นะหัวร้อนไอ้ Twisted ที่ไล่อยู่อะก็คือมันทำให้เราแบบหัวร้อนง่ายขึ้นอะเออแบบหัวร้อนจนเอาโทรศัพท์ทำพังให้ได้เลยอะคือมันจะมีเรื่องหนึ่งอะที่ผมหัวร้อนอะเออนั่นแหละ ผมหัวร้อนเรื่องเกมนี่แหละเพราะตอนผมเป็นเวอร์ชันไอ CEO เก่าใน Roblox ผมอะนั่นแหละผมเล่นจนหัวร้อนอะแบบหัวร้อนแบบกลัวโทรศัพท์ขว้างกำแพงอะจนโทรศัพท์พังอะตอนนี้มันซ่อมได้แล้วก็คืออันนี้แหละ อันนี้คือ CEO ใหม่นะทุกคน ไม่ใช่ CEO เก่า CEO เก่าจะเป็นพวกใส่ฟรีแบบไม่มีหน้าอะไรอย่างเงี้ยไงแบบแต่งชุดอะไรอย่างเงี้ยแบบ CEO เก่าจะไม่มีหน้า แต่ตอนนี้มีแล้วเป็นหน้ายิ้มแทน ใช่ไงผมใช้ CEO แบบใหม่ ไม่อยากใช้ CEO แบบเก่าแล้วมันรู้สึกโดนล้อบ่อยอะเออ CEO เก่าอะ คือผมเล่าตามตรงเลยอะก็คือมันเป็นเรื่องประมาณเนี้ยไงก็เลยแบบ เป็นอย่างนั้นเลย ขอถ่ายรูปกับแดนดี้ก่อนนะทุกคน แดนดี้ยิ้มหน่อยแดนดี้ยิ้มหน่อยแชร์นะแชร์ยิ้มหน่อยเออยิ้มเออนี่แหละ <laughs> ถ่ายรูปกับแดนดี้อะ แดนดี้ยิ้มเลย <laughs> ดูแชทเพื่อนกว่าแชทในเกมนี่แหละไม่ใช่แชทอะไรหรอก พูดอังกฤษกูพิมพ์เอง <laughs> ไม่ใช่ใครพิมพ์หรอกกูนี่แหละพิมพ์ <sighs> ที่จริงผมรู้หลายเรื่องนะแต่ว่าแค่ไม่อยากบอกนะแค่บอกแค่พวกอะไรอย่างเงี้ยแบบ ยังไงว่าแบบ คือประมาณผมอาจจะรู้ดีว่าอันนี้ผมหยิบของเอือ ผมหยิบของอีเพื่อมากินเฉยๆนะไม่ได้หยิบมาใช้หยิบของอีมากิน เล่นๆ <coughs> ขออภัยนะทุกคน ถ้าได้ยินเสียงไอหรือว่าแบบเสียงแบบเปลี่ยนไปนอกจากเสียงแรกๆจะเข้มใช่ปะพอเสียงถัดไปจะไม่เข้มมันจะอ่อนๆนะก็ขออภัยด้วยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าผมไออ่ะก็ขออภัยด้วย คอยิ่งเจ็บเลย คือแบบยังไงว่าแบบ ตอนเล่นแรกๆตอนผมเล่นแบบ Dandyworld แรกๆใช่ปะก็แบบ ก็เป็นคนแบบอารมณ์เย็นแบบใจเย็นแบบเฮ้ยอันนี้ต้องวิ่งนะอันนี้ต้องทำนะ ว่าแบบอะไรเงี้ยไงพอหลังๆเริ่มแบบหัวร้อนขึ้นนะเพราะเนื่องจากเกมนี่แหละ อุ้ย Twisted เอามันอยู่ทางนี้ มันเรื่องหัวร้อนตรงที่ Twisted นี่แหละแบบทวิตตดเฮ้ยไม่ใช่สิไม่ใช่เอาใหม่ อาจารย์ เมื่อกี้พูดผิดนะเอาใหม่ <laughs> โคตรตลกเลย เฮ้ยไม่เอาละห้ามหัวเราะต่อหน้าคลิปไม่งั้นเดี๋ยว ทุกคนครับผมขอห้ามหัวเราะในคลิปนะเพราะมันโรคจิตอ่ะเออตอนผมหัวเราะน่ะ มันโรคจิตอ่ะตอนนั้นผมเคยหัวเราะต่อหน้าเพื่อนด้วยใครไม่มาเห็นกูวะ อ้าวอียานีสวัสดีอียานีว้ายอียานีวิ่งไล่ โอ๊ยใครเห็นวะโอ๊ย นี่มึงกันมา นี่มึงมาทั้ง อียานีทั้งโคมไฟ แตกอีกเหรอ โคมไฟโอ้มาทั้งอียานีมาทั้งโคมไฟแตกอียานีอ่ะผมจะชอบเรียกว่าลูกโป่งนะลูกโป่งก็ไอเนี้ยที่จริงมันชื่อลูอี้นะแต่ว่าชอบเรียกอียานีมากกว่าเพราะแบบ มันโคตรตอแหลอ่ะที่จริงมันชื่อลูอี้นะแต่ชอบเรียกตอแหลมากแต่ชอบเรียกว่าอียานีมากกว่า อียานีเป็นคำด่าส่วนตัวของผมเอง ไม่ใช่คำด่าอะไรหรอกมันเป็นคำด่าผมเองไม่ใช่มันมีความหมายส่วนตัวผมอยู่ก็ อย่าหาเลียนแบบคำด่าผมนะ <laughs> อย่าหาเลียนแบบแต่ถ้าเป็นน้องผมผมให้อนุญาตอยู่แล้วน้องผมก็เป็นเหมือนกันแหละน้องผมบอกว่าพี่หนูโดนอียานีตบหัวแตก <laughs> นึกสภาพได้เลยอ่ะเออนึกสภาพได้เลยอ่ะน้องกูบอกอย่างเงี้ย กูก็แบบ น้องกูไปเอาแบบจากกูไปตอนไหนวะคำว่าอียานีที่จริงมันชื่อลูอี้แต่ว่าชื่ออียะแต่ว่าชอบเรียกอียานี อียานีก็เป็นคำด่าตอนนั้นเราวาดรูปตอนนั้นผมวาดรูปเชลลี่แล้วมันโคตรอีก็เลยพูดว่าอียานีแทน วาดเพเบิลอะเพเบิลหลังแบนแต่ว่ามันก็สวยอยู่แต่มันหลังแบนแค่นี้แหละไม่ตัวตรงเป๊ะนะแต่หลังอะแบนแบบแบนตรงไปเลยอะ แป๊บเดียวก็ได้ประมาณนี้แล้วเหรอบ้าจริงเถอะ แป๊บเดียวได้เท่านี้โอ้ ไม่อยากจะเหลือเชื่อเลย อย่าไล่มาอย่าไล่ มีใครบ้างนะไม่มี มันจะมีเรื่องแบบเนี้ยเออไงวะการเป็นคนไฟไม่ใช่เรื่องดีนะดูดิค่าแอบ คือโคตรน้อยอ่ะคิดดู <coughs> โอ้ขออภัยนะไอ้อียานีนี่หว่า เกือบโดนอียานีตบหัวตายมันน้องผมแล้วเกือบโดนเกือบโดน ไม่ได้โดนจริงหรอกเกือบโดนเกือบโดนเกือบโดน เกือบโดนตบหัว เกือบโดนอียานีตบหัวขอใช้ speed candy boost มันใช้ได้แค่10 วินาทีเอง stamina หมดเลยตอนเจอมันวะ ถามจริงเถอะ อย่ามีอียานีแถวนี้ ขอร้องเถอะ ก็แบบเป็นเรื่องประมาณอะไรเงี้ยทำไมแป๊บเดียวไม่นาที12วะเนี่ยโคตรถามจริง แป๊บเดียวคือแบบ โอ๊ย กำลังจะเดินไปฝั่งนู้นแล้วแม่งบังเอิญมันมา เหนื่อยมากถามจริงเถอะ ตอนนี้เพื่อนกูกลายเป็นคอนนี่แล้วไม่อยากให้เพื่อนเป็นคอนนี่เลยคอนนี่มันเหมือนผีตานีอ่ะ <laughs> ผีตานีอ่ะ ไม่ยอมให้เพื่อนเป็นคอนนี่ง่ายๆ เพราะแบบตอนผมเจอเพื่อนผมแบบแต่งเป็นคอนนี่นี่แหละทันใดตอนผมเจอเพื่อนผมแต่งเป็นคอนนี่ทันใดนี่แหละครับ ผมช็อกเลย แบบช็อกแบบเหมือนตัวเองเกือบเป็นลมอ่ะ <coughs> รีบทำยิบเถอะ ใช่ตอนนี้เริ่มเป็นหวัดขึ้นวะรีบเล่นเถอะ ไม่เล่าเรื่องแม่งละรีบเล่นเถอะ <sighs> ง่วงนอนเมื่อวานนอนเที่ยงคืนก็แบบ ง่วงนอนแล้วพรุ่งนี้ก็จะใกล้วันจันทร์แล้วไม่พรุ่งนี้จะใกล้วันจันทร์แล้วมาเสร็จแล้วเสร็จแล้ว <coughs> ว้าเอียนี่ <laughs> หลอดไฟเฮ้ย เอาความพูดแบบนี้ดิโอ้ยคิดไม่ออกคิดไม่ออกหรือเอา blackout ดิไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวไม่อยากลาท้าทายกัน blackout สุ่มแค่สองอย่างสุ่ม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  อ้าว อย่าให้มี blackout ด้วยเถิดอย่าให้มี blackout ด้วยเถิด อย่าให้ blackout อย่ามี blackout อย่ามี blackout ไฟดับไหม ไม่ดับ รีบทำรีบเสร็จ รีบไปด้วย <coughs> หรือว่าปิดคลิปเท่านี้ดีวะ รีบไปรีบเสร็จ เออ แล้วเอ้ยไม่ใช่สิ เอ้ยทำไมเกมผมลืมทำไมมือถือผมเริ่มกวนตีนผมวะโอ๊ยมึงจะกวนตีนทั้งแม่มึงดิ คือใครโอ้ยไอ้ป๊อปปี้ มึงมาตรงจังหวะจังวะกูเริ่มเกลียดมึงกูจะผ่อนคลายบ้างอุ้ย วายสมหน้าฮ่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 า มึงจะให้กูผ่อนคลายมาอีกเหี้ย อย่าให้กูใช้อารมณ์ด่านะเฮ้ยกูสาอดทนมานานแล้วนะ คือผมจะด่าผมจะทนไม่ได้ตรงที่อีแดนดี้อะขายก็ขายอี พูดโอ้ไม่อยากเป็นโลกของแดนดี้แล้วก็เป็นโลกของอีเกลือเลยไหม คือโลกของแดนดี้อ่ะจะสลายไปนะครับทุกคนก็เป็นโลกของอีนั่นแหละ มันจริงหรือเปล่าวะ อ๋อดัสเซล and ดัสเซล ไม่ใช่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 พูดผิดพูดผิดดัสเซล and ลัสเซลเออลัสเซล and ดัสเซลโอ้ยเมื่อกี้พูดว่าลัสเซล and ลัสเซลโอ้ยบ้า บ้าจริงนั่นมันชื่อซ้ำด้วยดัสเซล and ลัสเซลโอเคเอ๊ะลัสเซลหรือ and ดัสเซลวะ ลืมอ่ะหรือว่าสลับวะ แป๊บเดียวได้เท่านี้โคตรงง ส่วนใหญ่เท่านี้อาจจะได้ตรงที่พวกชั้น6นะแต่นี่ได้ชั้น3โอ้โหแต่นี่ได้ชั้น3โอ้ my god ใครเห็นวะอีอ๋ออีป๊อปปี้สดสวยนี่วะ <coughs> โอ้ยรู้สึกเหมือนกูจะอันนี้นะ รู้สึกเหมือนผมรู้สึกเหมือนอาเจียนอะก็คือผมจะไม่พูดคำว่าอาเจียนแบบไม่สุภาพนะมันจะแบบเดี๋ยวสำหรับคนที่กินข้าวแล้วดูคลิปนี้ก็คือขออภัยนะ ก็คือ คลิปนี้ห้ามดูตอนกินข้าวนะก็คือแบบ มันจะแบบ ยังไงอะแบบ ยังไงวะ ตอนนี้กูเริ่มคอแหกโอ๊ย เริ่มไม่สบายขึ้นแล้วนะผมเริ่มป่วยขึ้นป๊อปปี้เห็นป๊อปปี้เห็น เดี๋ยวมาฝั่งนี้เออนั่นแหละนั่นแหละ แล้วจากนี้เราก็ทำ <coughs> ไม่อยากให้เพื่อนตัวเองเป็นคอนนี่เลยอะ <coughs> เพราะตัวใหม่ล่าสุดผมไม่ค่อยจะชอบคอนนี่เท่าไหร่ คือผมรู้ว่าคอนนี่อ่ะจะมานะแต่ว่า ก็คือ แต่ว่าก็คือเพื่อกูไม่อยากกูก็ไม่อยากให้เพื่อนกูเป็นคอนนี่นะ <sighs> เหนื่อยจริงเถอะ <coughs> เว้ยน้ำโอป๊อป หรือว่าขวดโอป๊อปหรือว่าขวดป๊อปดีวะเอาน้ำโอเรียกว่าขวด หรือว่าเรียกโอป๊อปดีกว่า นี่ไงนี่ไง ดัสโซแอนลัสโซ ป๊อปปี้อย่ามานี่นะมานี่กูยิ่งแบบ กูยิ่งหัวร้อนขึ้นนะมึงมาไปนั่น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 กูว่าแล้ว นั่นนั่นนั่นทุกคนครับผมว่าแล้วต้องมานี่โอ้ยกูว่าแล้ว มึงวิ่งกูหัวร้อนขึ้นอ่ะ มึงวิ่งกูหัวร้อนกว่าเก่าอ่ะ นั่นนั่นกูว่าแล้วป๊อปปี้ต้องมาตัวนี้กูว่าแล้ว <coughs> กูว่าแล้วป๊อปปี้ต้องมานี่ <coughs> กูเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเด็กเท่าไหร่ แต่ว่ากูก็แบบ ก็บางทีกูก็ชอบเด็กบางทีกูก็ไม่ชอบเด็กนะ <coughs> บ้าตายเถอะ โอ้โห แล้วดูคลิปนาทีที่กูทำได้ โอ้ ไม่งโอ้ เราจะไม่ซื้อร้านแดนดี้นะ ผมจะไม่ซื้อร้านแดนดี้นะ <coughs> ผมจะมาล่าแดนดี้นะ โดยแต่งตัวไบนี่ ผมจะล่าแดนดี้โดยที่เป็นไบนี่นะ เพราะผมชินกับการล่าไบนี่โดยเป็นผมชินกับการล่าแดนดี้แล้วก็เป็นไบนี่ก็คือมันก็ผ่านนะ แต่ว่าขอห้าม Blackout ก็พอ <coughs> เจอตัวอะไรก็ได้แต่ว่าห้ามเป็น Blackout วีก็ยิ่งไม่ได้อะวียิ่งไม่ได้ มีใครบ้างอ่ะอุ้ยบีบ็อกเทน มีคอนนี่กูยิ่งร้องไห้ขึ้น มีคอนนี่ไหมวะมีชื่อขึ้นบ็อกเทนที่จริงกูเห็นนานแล้ว โอ้ไม่ใช่คอนนี่แต่เป็นคอสโมไม่เป็นไร อย่ามาตรงนี้นะคอสโมอุ้ยไม่มีทางไปอยู่ เนี่ยแหละถึงผมต้องทำตรงนี้ง่ายๆเพราะแบบมันเสี่ยงอะมันเสี่ยงอะเพราะทวิตเต็ดชอบเดินมาล้อมนี่บ่อย หรือว่าตรงนั้นวะ ตรงนี้น่าจะกลางสุดแบบเลยละ หรือว่าตรงนู้นวะ เฮ้ย วัดสบู ว่าตรงนี้วะตรงนี้น่าจะกลางนะไอ้พวกตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยกลางแน่นอนแต่ว่าไม่ใช่แต่ว่ามันไม่มีตรงกลาง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตะคริวแดกตีนกูแล้ว1 วันเท่ากับ1 ปี1 ปีเท่ากับ1 วัน รีบปั่นรีบเตะรีบไป รีบปั่นรีบเสร็จรีบไปรีบไปบ้าน เชื่อไหมว่าผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยแบบ ยังไงอะแบบช่วงนี้ผมเริ่มแบบเริ่มขี้เกียจเล่นเกมขึ้นอะไอช่วงเนี้ยเริ่มขี้เกียจเล่นเกมขึ้นปกติผมจะเล่นเกมทั้งวันนะอันนี้เริ่มเล่นนะเริ่มเล่น <coughs> เลิกเล่นเกมขึ้นแต่ว่าก็ยังจะมาเล่นอยู่ ตอนที่ช่วงเพื่อนเชิญมานะตอนเพื่อนเชิญมาเราจะมาเล่นนะแต่ถ้าเพื่อนไม่เชิญอะผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปหรอกถ้าเพื่อนไม่ได้เชิญอะ <coughs> ใช่ครับ ส่วนใหญ่เพื่อนผมชอบเชิญ ส่วนใหญ่เพื่อนกูชอบเชิญทั้งวัน กูก็เลยแบบ กูเริ่มปวดหัวนะปวดหัวเพื่อเจ้าของอ่ะ คือเพื่อนผมก็เปรียบกับ คนที่เตือนตักเตือนผมไว้อะหรือว่าไม่วะ หรือว่ากูตักเตือนเขาวะ นี่หลังแมปนั้นเนี่ย <coughs> อะไรเงี้ยก็คือแบบยังไงว่าแบบถ้ากูตายชั้นเนี้ยก็คือถือว่ากากนะถ้าเกิดตายชั้นนี้ถือว่ากากแต่ว่าถ้าตายพวกชั้นยากๆอ่ะถือว่ายังไม่ได้กากนะก็คือแบบถือว่าก็เก่งอยู่ <coughs> อันนี้ผมเก็บของเกลือไว้เพราะตัวเองจะกินเล่นๆไว้นั่นแหละ เดี๋ยวก็คือผมของเกลือๆน่ะผมเก็บเอาไว้กินเล่นเฉยๆไม่มีอะไรเฮ้ยบล็อกเทน มึงมาเลยตรงที่กูกำลังแบบ เป็นปั่นอยู่เลย แบบอะไรเงี้ยไงก็ <coughs> คือไงวะแบบ รีบทำรีบเสร็จรีบไปคิดดู <coughs> ไม่รู้ว่าจะค้างไหม คลิปที่กูไม่ได้ลงทำก็ แม่งมาเจอทั้งตี้เลย ดูกันว่าผมจะล่าแดนดี้ได้ไหม โอ้แบ็คเอานี่แบ็คเอา หรือว่าเอาแบ็คเอาดิไม่เอานี้นะเพราะแบบเผื่อได้ตัวเองได้เกลือ <coughs> ถ้าสุ่มได้ของดีจะมาอุดหนุนร้านแดนดี้ทุกวันเลยแค่ได้เอือกูแค่ได้อีกูไหม เห็นไหมบอกแล้วบอกแล้วอันนี้ก็ลองเอาแบบคำคาถาแบบนี้นะทุกคนเป็นเมด ของเล็กต้องพูดแบบนี้ต้องพูดคำว่าถ้าได้ของดีแบบสุ่มได้ของดีอ่ะแล้วจะอุดหนุนร้านแดดดี้เนี่ยต้องได้เนี่ยเห็นไหมได้แบบนี้ ไอ้ทูโด ไอ้เด็กนรกอีควาย กูสาทน อียานีกับเด็กเวนวิ่งไล่กู อียานีกับเด็กเวนวิ่งไล่กู เอ๊ะแต่ว่าเรามีน้ำโอป๊อปอยู่นะ อูจะล่าเดนดี้ไว้ อุ้ยไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว อีย่านี่กับเด็กเวนมันวิ่งไล่กูเหี้ย แม่งไม่ได้ปั่นรอบแรกเลยกู มือกูเริ่มเหนื่อยละ โอ้ยปวดแขนละ <sighs> สายตากูเริ่มสั้นละ มองเลย เชื่อไหมแค่เออเอาใกล้ผมมองเริ่มมองไม่เห็น นี่ใช่ที่ปั่นเหรอฮะ ปั่นปุ๊บเจอเลยเหรอ บ้าจริง ถ้าผมได้อีอะผมไม่ซื้อร้านนี้ดี ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยชอบซื้อร้านมัน มันอีอะอีแบบ อีเกลือ หรือว่ากูอยากตาย เออตายดีกว่า อันนี้ผมตายดีกว่านะทุกคนเพราะผมเริ่มเหนื่อยละเริ่มเหนื่อยละ โอเคก็ขอ <coughs> เดี๋ยวพูดให้จบก่อนก็ขอแค่นี้ตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย